สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ วันนี้นะคะขอมาพบปะเพื่อนๆ ในช่องทาง TikTok คุณครูหญิงริต้า เป็นผู้สูงวัยใจ รักสุขภาพ นะคะ เรียกว่าด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้ วันนี้จึงอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ไม่ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ดูจากผมนะคะ ผมสวยมากเลยนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่มี ความภูมิใจนะคะ ที่มีผมสีสวยงามแบบนี้ <laughs> เรียกว่าเรายอมรับความจริงค่ะ เนื่องจากว่าโควิดมันยังไม่ส่างซาค่ะ ก็เลยยอมรับความจริงโดยไม่ไปย้อม ใช่ค่ะ ดังนั้นก็จึงอยู่ใน ความเป็นจริงตอนนี้คือแบบนี้นะคะ ก็ สวยหรูดูแพงไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ ด้วยรักและก็คิดถึงเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะ มาพบปะเพื่อนๆสักหน่อยนะคะ เนื้อหาสาระก็ไม่มีอะไรที่ เหนือไปกว่าการดูแลสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องใส่ใจนะคะ ตั้งแต่อ้าปากรับประทานอาหาร แล้วก็การพักผ่อนหย่อนใจ ที่สำคัญนะคะ เราเองเราเป็นคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนน่ะ เวลาเราจะรับประทานอาหารอะไรก็ไม่ใช่จะต้องรับประทานแบบตามสมัยนะคะ คือทานแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ก็คืออาจจะเป็นกล้วยนึ่งนะ ฟักทองนึ่ง มันนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คืออาหารว่างนะคะ แต่ถ้าอาหารหลักก็จะเป็นข้าว แล้วก็ไข่ต้ม นะคะ เป็นคนที่ทำกับข้าวง่ายที่สุดคือไข่ต้มค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรื่องจริงนะ บางครั้งน่ะเราเป็นคนที่ มองว่าการดูแลสุขภาพนั้นเราต้องส่งเสริมในการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่ในบางครั้งน่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะครบห้าหมู่ แต่เรามีตัวช่วยนะคะ เรามีตัวช่วยที่ดีมากนะคะ เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นนะคะเราจึงประสบความสุข เพราะว่าสิ่งนั้นนะตอบโจทย์ได้จริงนะคะ ครูหญิงริต้ายินดีให้ข้อมูลนะว่าเรามีตัวช่วยอะไร ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ยินดี สวัสดีค่ะ